สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาแชร์ประสบการณ์กับสิ่งที่พีประทับใจกับเจ้าตัว Redmi Pad Pro แท็บเล็ตหน้าจอใหญ่จาก Xiaomi กับราคาที่บอกเลยว่าตัวนี้พีซื้อมาตั้งแต่เปิดขายที่ Thai ผมตัวนี้พีซื้อมาราคา rate 7,000 ผมตัวนี้พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีซื้อมาใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมเพราะว่าพี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์ครับผมด้านล่างในการสั่งซื้อจำตัว Redmi Pad SE หรือว่า Redmi Pad Pro ตัวนี้ หรือว่าจะตัว Xiaomi Pad 6 หรือว่าแท็บเล็ตของ Honor หรือพี่ขอแนบลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปนี้ให้นะครับผมมาดูว่าเฮ้ยสเปคเป็นไงบ้างทำไมพีจึงประทับใจมันมากครับนี่คือผมสเปคผมตัวนี้ให้แรมมาเป็นรุ่น base เลยผมใช้คือแรม6 กิกบวกเพิ่มอีก6 กิกกับความจุก็คือตัวนี้ให้มา 128 กิกกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงมาก กับตัว Snapdragon 7s Gen 2 ครับ Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz ครับ ซึ่งบอกเลยว่าความเร็วความแรงตัวนี้เล่นเกมคือดีมากครับผมซึ่งพีใช้งานมาถือว่าสุดจริง เป็นตัว Xiaomi Hyper OS ผมตัวนี้เป็น Android 4 ครับผม ซึ่งดีมากสามารถแบ่งหน้าจอสามารถโคลนแอปได้ ซึ่งบอกเลยว่าในการปรับตัว refresh หน้าจอคือดีมาก หน้าจอให้มา 12.1 นิ้วความชัด 2.5K ผมตัวนี้ 120 Hz ผมมีการปรับตัว refresh ของหน้าจอด้วย ซึ่งพีชอบมากในการปรับผมตัวนี้ ปรับเป็น 60 90 แล้วก็ 120 Hz ซึ่งพีปรับเป็น 110 Hz ตลอดเลย แบต 1,000 มิลลิแอมตัวแบตให้มา 10,000 นะครับ ไม่ใช่ 1,000 นะครับ แบตให้มา 10,000 มิลลิแอมสำหรับพีนะ รู้สึกว่าสำหรับพีถือว่าตัวนี้ใช้งานเรื่องแบตถือว่าเป็นอึดครับผม ทั้งวันเพียงพอมากในการใช้ผม ให้ fast charge มา 33 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับผมหน้าจอคือใหญ่จริงครับ ซึ่งพีชอบ feeling ในการ touch มาก รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พีชอบมาก หน้าจอสีสันสู้แสงคือดีมากครับผมตัวนี้พร้อมกับลำโพง 4 ตัวแบบตัว Dolby Atmos สามารถปรับ Equalizer ของลำโพงได้ถึง 9 รูปแบบครับ ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากสำหรับตัว Xiaomi Redmi Pad Pro นะครับผมปรับ Equalizer ผมซึ่งอันนี้ขอชื่นชมว่าในการปรับ Equalizer ถือว่าดีมากผมในการแบ่งหน้าจอนะครับผมแบ่งเป็นหน้าจอครึ่งนึงครึ่งนึงแล้วก็เป็น Multi Window ได้ ซึ่งตัว Redmi Pad Pro ตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากครับ พี่โคตรชอบเลยในการแบ่งหน้าจอผมแบ่งตัว YouTube ก็สามารถแบ่งได้ครับ ถือว่าสเปคให้มาเกินคุ้มจริงครับ นี่ครับ ครับผมฟังก์ชันในการแบ่งผมตัวนี้โคลนแอปพลิเคชันสามารถโคลนได้เกือบทุกแอป ผมจะเป็นเกมหรือว่าแอป Messenger หรือว่าแอปต่างๆ ผมสามารถโคลนได้นะครับ ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่า Xiaomi ทำตัวนี้มาได้อย่างดีมาก และขอให้เป็นตัวที่มันน่าใช้งานมากครับผมตัวนี้สำหรับตัวที่เป็นตัวเกมเนาะถ้าพูดถึงใน CPU ผม Snapdragon 7s Gen 2 เก็บชิป Impact พี่มาพี่ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายห่วงแต่ถ้าว่าให้ปรับแค่กลางๆ ก็เพียงพอเนาะ PUBG Mobile พี่ปรับเป็น HD ก็ถือว่าเพียงพอสบายห่วงโคตรลื่น PUBG ครับผม ROV ปรับสูงสุดบอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วงในการใช้ผมเกม Free Fire Map ปรับสูงสุดบอกเลยว่าโคตรสบายในการรับชม Netflix รับชมคือ support เป็น L1 ครับ ซึ่งอันนี้คือดีมาก คือสามารถรับชม Netflix ได้สูงสุดของตัวแท็บเล็ตนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ touch ดีมาก พี่รู้สึกว่าในการ touch คือดีจะผม UI ในการใช้งานก็ถือว่าเป็น UI ที่ใช้งานได้ support มีการเปลี่ยน wallpaper ของหน้าจอผมซึ่ง UI ในการเปลี่ยนก็ถือว่าง่ายผมตัวนี้ เสียงผมมาดูว่าเฮ้ยเรื่องเสียงเป็นไงบ้าง ส่วนตัวพี่ผมชอบเสียงมาก เสียงถือว่าเป็นลำโพงที่มีคุณภาพเกินค่าตัวไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นไงบ้างนะครับ ให้ดูเลยว่าเสียง 4 ตัวรองรับทั้งตัว Dolby Atmos แล้วก็ Dolby Vision ด้วยนะครับผมตัวนี้มาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be.
สำหรับเสียงครับเสียงถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่มีคุณภาพมากครับผมเสียงเบสเสียงกลางคือจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้ขอชื่นชมผมรู้ว่าสีสันในการรับชม 4K ในตัว YouTube มันสามารถ support ได้ไหมนะครับผมให้ดูเลยว่าสีสันผมตัวนี้สามารถ support ก็คือ 4K 60 เฟรม ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอ 12.1 นิ้วตัวนี้กับการสู้แสงคือ 600 nit support ความสว่างเป็นตัว HBM ด้วยนะผม support เป็น Dolby Vision ของหน้าจอด้วย 2.5K บอกเลยว่าสีสันโคตรสวยผมตัวนี้ ซึ่งพี่ชอบมาก สีสันอย่างสวยของหน้าจอ สามารถแบ่งหน้าจอในการรับชม YouTube ก็ผมสามารถ support ได้นี่ครับ ดีจริงครับผม ดูคลังภาพผมตัวนี้สามารถดูในการถ่ายรูปผม ซึ่งบอกเลยว่าพี่ไปสัมผัสตัวกล้องมา กล้องหลังให้มาตัวนี้ 8 ล้านนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวกล้องหลังกับกล้องหน้า 5 ล้าน ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้ไก่กา ถือว่าคุณภาพเกินคุ้มเกินค่าตัวจริงที่พี่ซื้อมากับ rate ราคา 7,000 ถือว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาจริงผมตัวนี้ยกให้เลยว่าคุ้มจริงครับ ครับใช้งานคือดีมาก มันมีความ smooth ในการปัดไปปัดมาของตัวนี้แท็บเล็ตถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่พีประทับใจจริงครับผมซื้อมาตั้งแต่เปิดขาย Thai ตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ ในการบันทึกตัวเสียงก็ถือว่าบันทึกตัวเสียงของไมค์ดีมาก เพราะว่าไมค์ผมทำการแบบใส่ไมค์มาเยอะจริงครับผมตัวนี้ ซึ่งพีโคตรประทับใจเลยกับการใช้งานเรื่องฟังก์ชันกล้องผมตัวนี้ ซึ่ง UI ของกล้องก็ถือว่าเป็น UI ที่ใช้งานง่ายผมตัวนี้ในการจับโฟกัสก็ถือว่าจับโฟกัสได้อย่างดีครับ และสีสัน skin tone ก็ถือว่าดีมากผมด้านหลังมีไฟแฟลชครับผมนี่ให้เราด้วยนี่ครับปึ๊บนี่ถือว่าดีมากอันนี้ขอชมว่าตัว Redmi Pad Pro ตัวนี้ทำการบ้านทำสีสันของรูปภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาครับ ยืนยันเลยว่าเรื่องกล้องให้ดี เรื่องเสียงหน้าจอคือสุดยอด ฟังก์ชันทุกอย่างเล่นเกมคือดีสับพีนะตัวนี้ถือว่าคุ้มจริงสับใครผมหาตัวที่เป็นแบบว่าเคสอะพี่ใช้เคสของยี่ห้อซูดีครับพี่ขอปักลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อที่พี่ใช้งานมา ตั้งแต่เปิดขายแค่ผมเคสตัวนี้ใช้งานคือสุดจริง แล้วก็ใช้งานคือง่ายมากครับนี่บอกเลยว่าสุดจริงสับตัวเคสสับตัวที่เป็นลำโพงก็ถือว่าเจาะแล้วก็ดีไซน์ครับสับพีนะดีไซน์มีการปกป้องที่ดีและดีไซน์มีความที่เป็นว่าแท็บเล็ตขนาดใหญ่นะแต่ดีไซน์มีความสมมาตรในการออกแบบมาก ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์อ่ะสวยจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมว่าดีไซน์มันมีการลงตัวที่ perfect มากครับผมกับแบต 10,000 มิลลิแอมป์กับตัวนี้ให้fast charge 33 วัตต์ 1 วันถือว่าเพียงพอ และพีใช้งานมา perfect จริงสับตัวนี้เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ อีกตัวนะในราคาที่ 4,000 นะผมอีกตัวคือคุ้มคือเจ้าตัวนี่ครับ Honor นะครับผมตัว Pad X8A ที่พีใช้งานอยู่ทั้งตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริง คุ้มจริงๆครับผมตัวนี้นะครับผมจะขอแนบลิงก์ของ Honor ใต้คลิปให้เช่นกันนะครับ นี่บอกเลยว่าสเปคกับราคาถือว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับผมสำหรับเจ้าตัว Redmi Pad นะครับผม Pro นะครับผมตัวนี้นะนี่ครับถือว่าคุ้มจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ